สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมแจกซอง True Money Wallet ให้กับทุกคนกันนะครับ ซึ่งซองที่ผมนำมาแจกในวันนี้นะครับ ก็มาจากแอปพลิเคชัน Tapcoin เนอะที่สามารถหาเงินให้กับเราได้นะครับ คนไหนสนใจเนาะลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิปสอนอย่างละเอียดเนี่ยผมทำให้แล้วนะครับ ก็สามารถกดไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นเนาะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับ เจ้าตัวแอป Tapcoin ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ หาเงินให้กับเราได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถถอนเริ่มต้น 6 บาทเข้า True Money Wallet ได้นะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับ ว่าอยากให้ผมเนี่ยแจกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเพิ่งถอนยอดมูลค่า 75 บาทไปนะครับ อยากให้แจกกี่บาทก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจจะให้แจก 50 60 หรือว่าอยากให้แจก 75 บาทเลยก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางลิงก์ซองหลังจากลงคลิปไปแล้วประมาณ 15 นาทีด้วยกันนะครับ เพื่อนๆน่าจะ คอมเมนต์มาแล้วผมก็จะดูนะว่าคอมเมนต์ไหนเนี่ย มีเสียงส่วนใหญ่ไปทางไหนเนาะผมก็จะสร้างซองมูลค่าเท่านั้นนะครับ ในการเอามาแจกให้กับเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ สร้างไว้นะคิดว่าจะสร้าง 75 บาทนะครับ เดี๋ยวเอาจริงๆเนี่ยอาจจะสร้างถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่า 60 บาท ผมอาจจะแบ่งเป็น 3 ซอง ซองละ 20 นะครับ เพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยมีโอกาสได้บ้างนะครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดแบบสร้างซองเดียวเลยเนี่ยบางทีเพื่อนๆแบบเร็วกันมากนะครับ คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะ คราวนี้สำหรับเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Tapcoin นะครับ ก็จะมี การถอนเงินเนาะเริ่มตั้งแต่ 6 บาทนะครับ ถึง 750 บาทนะครับ ทุกคน ก็ ผมถอนยอด 75 บาทไปนะครับ ยอด 6 บาทเนี่ยเราถอนได้ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดถอนไปแล้ว ยอดต่อไปที่จะถอนได้ก็คือ 75 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็มี 150 300 แล้วก็ 750 บาทนะครับ แอปนี้เนี่ยถือว่าเล่นก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ไม่ได้ยากเกินไปเนอะนอกจากเติมเงิน True Money แล้วเขายังมีการ เติมเงินโทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ ก็มีกี่เครือข่ายเนี่ย เครือข่ายหลักๆก็มีนะครับ True Move AIS dtac มีหมดนะครับ เริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับการเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่ทางช่องเราจัดขึ้นมานะครับสำหรับคนไหนที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะครับ กิจกรรมเป็นการ ดาวน์โหลดแอปลงทะเบียนนะครับ จากนั้นก็กรอกแบบฟอร์มเนาะแนบรูปภาพแล้วก็กรอกเบอร์ True Money Wallet หรือบัญชีธนาคารนะครับ ส่งมาในตัว Google Form นะครับ ซึ่งผมก็จะไป recheck ตรวจสอบแล้วก็ให้แอดมินโอนให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับยอดนะครับก็จะทยอยโอนให้เรื่อยๆนะครับ รับประกันว่าได้แน่นอนเนาะถ้าเกิดทุกคนทำถูกต้องนะครับ และส่งแพลตฟอร์มมาถูกนะครับส่ง Google Form มาถูกต้องเนาะมีรูปมีเบอร์นะครับ และไม่ส่งซ้ำนะครับ รับรองได้แน่นอนนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยทำและรู้ตัวว่าใช้ Android ก็มาร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยเนาะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับซอง True Money Wallet กันทุกคนนะครับแต่อย่าลืมนะครับอยากให้แจกเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้เลยนะครับไปละครับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยไปละครับสวัสดีครับ